สวัสดีค่ะแฟนๆนะคะ ร้านมีดคมนะคะของเรานะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ก็วันนี้จะมีสินค้ามานำเสนอนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูเป็นรูปก่อนนะคะเนาะอ่าเป็นตัวสินค้านะคะ ใกล้ๆนะคะอ่า ตัวนี้นะคะสินค้าตัวนี้เราเรียกว่ามีดควาญช้างนะคะนะคะ อ่าเดี๋ยวพลิกมาดูด้านนี้ค่ะอ่านะคะ ดูของลายไม้นะคะค่อนข้างสวยนะคะอ่าทั้งฝักนะคะตัวฝักเองนะคะแล้วก็ตัวด้ามนะคะเห็นไหมคะตัวด้ามนี่นะคะทำมาจากไม้พยุงค่ะซึ่งเป็นไม้มงคลนะคะ ก็ถ้าท่านใดมีไว้ครอบครองนะคะก็จะเป็นมงคลกับตนเองนะคะแล้วก็ชีวิตนะคะอ่าเห็นไหมคะแล้วก็จะมีการรัดด้วยหวายค่ะโดยหวายนะคะเห็นไหมคะหวายก็มีการถักนะคะอ่างานค่อนข้างประณีตนะคะแล้วก็ดูตรงนี้ค่ะ อ่านะคะก็จะมีการสลักลายนะคะไว้ที่ปอกนะคะอ่าตรงนี้นะคะตรงนี้หนึ่งจุดนะคะแล้วก็ตรงนี้สองจุดนะคะแล้วตรงนี้สามจุดและจุดสุดท้ายค่ะก็จะมีการสลักลายนะคะไว้ที่ตัวด้ามนะคะตรงนี้นะคะ อ่านะคะ ก็รัดหวายนะคะค่อนข้างสวยงามนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูตัวใบมีดกันนะคะ อ่ะนะคะสำหรับตัวใบมีดนะคะ ความยาวค่ะความยาวของใบมีดเนาะอ่ะให้ดูใกล้ๆนะคะความยาวของใบมีดนะคะ อ่าอ่ะเดี๋ยวดูอย่างนี้ก่อนเนาะให้มันดูอ่าความสวยนะความยาวของใบมีดนะคะอยู่ที่เก้านิ้วนะคะตั้งแต่ตรงนี้เนาะมาจนถึงตรงนี้นะคะอยู่ที่เก้านิ้วนะคะแล้วก็ความยาวนะคะตั้งแต่ปลายมีดตรงนี้นะคะมาถึงด้ามนะคะจะอยู่ที่ สิบห้าจุดหก นิ้วนะคะอ่า ทีนี้หน้ากว้างค่ะหน้ากว้างเนาะก็คือตรงท้องตรงนี้ค่ะอ่าจนถึงตรงนี้นะคะ อ่านะคะ ตัวหน้ากว้างจะอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะคะแล้วก็อ่ามาดูสันบ้างนะคะอ่ะ ให้ดูสันนะคะ อ่าสันนะคะหนาอยู่ที่สี่มิลนะคะอ่าค่อนข้างหนาเลยนะคะอ่า ตัวนี้นะคะ จะบอกว่าถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะสามารถ inbox มาได้เลยนะคะหรือโทรมานะคะที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้นะคะเดี๋ยวเอาเข้าฝักให้ลูกค้าดูอีกครั้งหนึ่งนะคะจะได้ชมความงามนะคะ ก็ค่อนข้างถนัดมือนะคะดูการจับนะคะ งานเป็นงานค่อนข้างประณีตนะคะท่านใดสนใจนะคะก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยนะคะถ้าเป็นลูกค้าเก่านะคะ อ่าเก็บเงินปลายทางเราจะฟรีนะคะค่าจัดส่งให้นะคะถ้าเป็นลูกค้าเก่าที่เคยซื้อนะคะนะคะอันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าเลยนะคะ ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะต้องขอขอบคุณนะคะลูกค้าทุกๆท่านนะคะที่เคยอุดหนุนนะคะทางเพจร้านมีดคมของเรานะคะแล้วก็ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องร้านมีดคมของเราด้วยนะคะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆท่านด้วยค่ะสวัสดีค่ะ